แล้วทีเนี้ยเขาก็มาจอดถามว่าตรงเนี้ยมันไปได้ไหมแล้วผมบอกว่าไปไม่ได้ครับ
อืมเขาบอกไหมคะว่าเขาจะไปไหน
เขาบอกว่ามันออกไปทางวัดไซใหญ่ได้ไหมรถอะแต่จริงๆรถเทรลเลอร์มันออกไปไม่ได้แน่นอน
อ่า ค่ะ
ผมก็เลยเดินไปว่ามันบอกไปไม่ได้
อ่า
งั้นพี่ก็ไปหาที่กลับรถได้เลย
อ่า
แล้วเขาก็เลือกที่จะกลับรถตรงเนี้ย
ค่ะ
ถ้าผมไม่เดินไปโบกรถก็ชนเสาไฟล้มแน่นอน
อ๋อรถเขากี่ล้อคันใหญ่ไหมอะเป็นรถอะไร
ผมก็เลยต้อง รถเทรลเลอร์ครับ
เทรลเลอร์เลยเหรอบรรทุกอะไรมาคะ
ครับ ผมไม่แน่ใจผม ไม่ได้ค่อยไม่ได้ดูครับ
อ๋อแต่คันใหญ่
แต่หนักแน่นอนอ่ะ
หลังจากนั้นพอเขากลับรถแล้วเป็นยังไงมั่งเราได้ดูเขาไหม
ดูตลอดครับ
นั่งกันอยู่กี่คนคะเมื่อคืน
3 คนครับ
วิ่งไหม
ผมบอกให้อีก2 คนที่วิ่งไปอยู่โน่น
อ๋อ
เพราะกลัวมันจะชนตรงนี้ด้วยอ่ะ
อ๋อ อ๋อแสดงว่ารถมันน้ำหนักเยอะ
เหมือนว่าคนขับรถมันขับรถไม่เป็นยังไงไม่รู้ แล้วตอนที่ว่าออกไปอย่างเงี้ยก็คือหัวโยกตลอดเลย
อืม
หัวรถโยกตลอดเลย
อืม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 เข้ามานี่คือสภาพผิวเป็นแบบนี้เลย
ครับผม
แตกเลย
คือถนนเส้นนี้คือเป็นถนนเทศบาล2นะก็คือซอยทางเข้าอำเภอ ปกติเนี่ยรถใหญ่เนี่ยจะไม่มีเข้ามาอยู่แล้วขนาด10 ล้อเนี่ยแต่ถามว่ามีหลงเข้ามาไหมมีหลงเข้ามานะครับแต่พอหลงเข้ามาช่วงบริเวณตรงที่ว่าการอำเภอเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่จะวนออกไปได้เพราะรถเนี่ยจะไม่สามารถไปต่อได้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าพอเลยที่ว่าการอำเภอไปผ่านหน้าเทศบาลไปเนี่ยมันเป็นถนนซอยซึ่งรถขนาดใหญ่เนี่ยไม่สามารถเข้าได้นะครับรถก็จะวนกลับบริเวณหน้าอำเภอถ้าเกิดมีหลงเข้ามาแต่ถ้าเกิดเป็นรถในพื้นที่นะครับในพื้นที่อาจจะรู้ว่าเส้นนี้รถใหญ่จะเข้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ครั้งนี้ที่หลงเข้ามาณ ครั้งนี้นะครับเป็นทราบว่าจาก เจ้าของ พื้นที่เนี่ยบอกว่าเป็นรถจากบริษัททางระยองครับที่ดูก็สามารถติดต่อไปแล้วเป็น พอเขาเห็นว่า ไปไม่ได้ก็ ใช้วิสาสะกลับเลยเข้ามาซึ่งเป็นคาแคร์ซึ่งไม่สามารถรองรับ
อืม น้ำหนัก
รถขนาดใหญ่ได้อยู่แล้วก็กลับก็เกิดความเสียหายอย่างที่ทางน้องได้แจ้ง ไว้อย่างเงี้ยครับซึ่งการติด
4 ทุ่มค่ะใช่ก็ดูพอดีเข้าไปดูเช็คกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นว่ามีรถเลี้ยวเข้ามาแฟนก็เลยตะโกนใส่กล้องวงจรปิดว่าอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวแต่เขาก็ยังแบบเลี้ยวเข้ามาแล้วสักพักเราก็เลยออก
ค่ะ ค่ะ
รีบออกมาจากบ้านมาดูค่ะ
ออกมาดู สภาพตอนที่หลังจากเกิดเหตุเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เละหมดเลยค่ะตรงนี้ก็ปูนขอบแตกนะคะแล้วก็ พื้นตรงนี้ก็คือเป็นรอยล้อลึกลงไปหมดเลยค่ะ
ปกติเราทำพื้นผิวไว้อันนี้สำหรับรถอะไรบ้าง
ก็จะเป็นพวกรถตู้ทึบรถกระบะรถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมดแล้วก็รถหกล้อเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ก็คือรับน้ำหนัก
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้สภาพมันเป็นแบบนี้ต้องซ่อมไหมคะ
ก็น่าจะต้องให้เขามาปรับพื้นที่แล้วก็เทปูนใหม่ค่ะ
ประเมินราคาหรือยังครับ
ก็น่าจะอยู่ที่หลักหมื่นกลางๆขึ้นไปค่ะใช่ก็ต้องรอให้เขามาประเมินอีกทีหนึ่งว่าเท่าไหร่
ปกติตรงนี้เป็นที่กลับรถไหมมีรถบรรทุกเข้ามากลับบ่อยไหม
รถบรรทุกจะไม่ค่อยมีค่ะส่วนมากจะเป็นรถกระบะรถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเขามาซื้อของตามร้านตรงข้ามเราก็ให้จอดให้อะไรตลอดค่ะพี่ใช่
เหมือนกับเขาเข้าผิดทางหรือว่ายังไง
น่าจะค่ะ
น่าจะเข้า
ใช่เพราะว่า น้องเขาก็บอกว่าจะไปชนฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขากลับมันเหมือนมันวงเลี้ยวมันแคบอะค่ะถนนมันแคบ
ถนนมันแคบเกิน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อยากให้เจ้าของบริษัทหรือเจ้าของรถออกมาทำยังไงบ้าง
ก็อยากให้เขารับสายโทรศัพท์แล้วก็มาให้เขาลูกน้องเขาหรือว่าตัวเจ้าของบริษัทมารับผิดชอบ ให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ได้แจ้งความหรือยัง
ยังไม่ได้แจ้งค่ะแต่ว่าคุณตำรวจที่เขาดูแลอยู่เขาดูให้อยู่ค่ะใช่ ก็คือเขาสะเพร่าอะค่ะพี่ถนนก็แคบอยู่แล้วเข้ามาเอาจริงๆถ้าเขาถอยยาวออกไปรถมันไม่มีอยู่แล้วอะเอาจริงๆถ้าเขาถอยยาวออกไปเลยก็น่าจะได้ดีกว่าหรืออาจจะออกไปเลยตรงออกไปเลยดีกว่ามากลับรถอะค่ะเขาอาจจะไม่รู้ว่าแบบมันทะลุกันไปได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้
แต่เขาเลือกที่จะถอยเข้ามากลับรถในที่ของเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วน้ำหนักรถก็เยอะ
ใช่มีเหล็กอยู่ข้างหลังอะค่ะบรรทุกอยู่
แล้วก็ไม่แสดงความรับผิดชอบเลย
ใช่หนูออกมาเขาหายไปแล้วอะค่ะ
อืมไม่มีเบอร์โทรเบอร์อะไร
ใช่ มาใช่โทรไปที่บริษัทก็ปิดสายหมดเลยตัดไม่มีติดต่อไม่ได้ค่ะ